ข้างๆแล้วรองทรงกลางเลย
เออ
เดี๋ยวเราไปข้างหลัง
จะตัดโต๊ะโน้นไหมหรือโต๊ะนี้
เอาคืนไป ไม่ตัวนี้ตัวนั้นตัดไม่ได้
โอ้อย่าถ่าย
โต๊ะนั้นตัดไม่ได้
ถ่ายแม่เขาไม่เป็นไรแล้วให้เขาออกไปเถอะ
ต้องถ่ายต้องถ่ายต้องถ่าย
คนจักหลาย
ไม่ได้สายมูเตลู อ้าวอ้าวนี่อ้าวอ้าววัยรุ่นเนี่ยเห็นวัยรุ่นมาอีกหนึ่งคนแล้ววันนี้
เออนั่นแหละ วัยรุ่น
สายมูหรือสายมูเตลูเนี่ยอะ
สายสลิมบอกเขาไป
สายไหน
สายหมดครับ
สายมุดนะ
สายมุดนั่นเขารู้อีกสายมุด
สายมุดสายมุดนะสายมุด
สายมุดอยู่สายมุด
สายมุดสายมุ้ง
สายมุดสายมุง
นี่มาก็จะลืมนะครับ
ครับ
อาจารย์ตั้งสมมุติฐาน
นี่ผม อันนี้ผมยังไม่ตัดนะครับนี่ดูให้ดูรอบเลย
ครับ ผมยังไม่ตัดให้ดูรอบสัก 33รอบไปเวียนหัว
ให้ดูรอบ ไม่เวียนครับ
33รอบไปก่อนอาจารย์อ้อน
อันนี้ คนสั่งเนี่ยเขาจะเอาด้านข้างเป็นรองทรงกลาง ด้านข้างทั้งสองข้างจะเป็นรองทรงกลางด้านบนไม่เอาออก ด้านหลังจะเป็น mullet
ครับหลัง mullet
ลากไซ
อย่างนี้ก็เป็น undercut หรือเปล่าอาจารย์หรือไง
ไม่เรียกชื่อไปได้ทั่วไม่ได้คืออันนี้เขาเรียกว่าเปิดข้างรองทรงกลางหลัง
เรียกชื่ออะไรแล้ว
mullet
โอเคจัดไป
นี่ดูวิธีทำ
วิธีทำคือสวมอย่างนี้
นี่คือกิ๊บแบ่งของตาอ้อน
ครับของตาอ้อนเขาจะคิดว่าเขาเป็น
นี่
นั่นหรือเปล่าหรอกเขาไปคาดกิฟคาดอะไรเขาอย่างนั้นน่ะ
อันนั้นเขาคิดว่ากระเทยแต่มันไม่ใช่หรอก
อาจารย์อย่าไปพูดตรงๆไงเนี่ยน้องก็ยิ้มนั่นนี่
ตรงเลยไม่มีโกหกแหละ
ไม่มีโกหกเลยใช่ไหม
เขาไม่ใช่กระเทย
ไม่ใช่เลยนะเนี่ยอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นสายอะไรอ่ะสายมูหรือสายอะไร
สายสลิมครับ
อาจารย์
ผมอยู่สายสลิมอย่างเดียว
โอ้ยอาจารย์หาอะไรอยู่อีกครับเนี่ย
หาคลิปใหญ่เลย
อ้าว
ปึ๊บนี่ เขาบอกว่าด้านข้างนี่เป็นรองทรงนี่มันเราก็ตั้งวงกลมไว้เลยตรงนี้
ครับตั้งวงกลมมาเลยนะ
แล้วก็จะตัดเป็นรองทรงในเฉพาะเขตที่วงกลมที่เราแบ่ง
วงกลมอันนี้นะอาจารย์
เราเขียนเอาเองครับ
เราเขียนนะ
สมมุติว่ามันจะเป็นรองทรงได้ก็ต้องมีกว้างคูณยาวคูณฐานคูณสูงมันก็จะเป็นวงกลมพอดี
โอเคโอเคจัดไป
คือถ้าถามมาก็ตอบมาก
ครับ
ดูวิธีตัด
ดูวิธีตัดไปเลยนะครับผม
เบอร์2นะ
อ้าวเบอร์2
ปรับขึ้นสูงสุด
ปรับขึ้นสูงสุดเบอร์2จัดไป
จัดไป
จัดไปโอ้อย่างนั้นเลยใช่ไหมอาจารย์
ก็มันก็เป็นรองทรง
นะ
ถ้าไม่เชื่อก็ถามอีก
อ๋
ถ้าไม่เชื่อก็ถามอีก
ออย่างนี้เลยเนาะอาจารย์อย่างนี้เลยยากนะ
มันก็เป็นรองทรง
อย่างนี้ยากนะถือว่ายากนะ
มันไม่ยากหรอกนี่
ผมก็หนาด้วย
โค้งมันจะเป็นวงกลมพอดีนี่
นายแบบก็เริ่ม พีกับอาจารย์แล้วเขาไม่โมโหหรอกเขาจะมีความมั่นใจกับอาจารย์กี่เปอร์เซ็นต์
โมโหในใจ ประมาณตอนนี้ก็สัก 0% พอตัดเสร็จเขาก็จะบอกว่า 90%
ตอนนี้ศูนย์เลยเนาะตอนนี้ศูนย์
ครับตอนนี้ 0%
ตอนนี้ศูนย์
นี่ครับนี่ครับ เป็นรองทรงแล้ว
เรางัดทั้งงัดอย่างนี้เลยก็บอกวิธีให้เขาที่ทำง่ายที่สุดที่อาจารย์ใช้หวีใช้อะไร
มันเป็นรองทรงแล้ว ง่ายที่สุดก็คือเบอร์ 2
เบอร์2 ใช้หวีใช้หวีมา
นี่บอกวิธี ถ้าคนดูไม่มีตาก็ถามไป
ครับ
ถ้าคนมีตาเขาก็เห็น
ตาผมอยู่ตะตุ่ม
อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการแสดง
<laughs>
คุณตาเป็นผัวยายก็ใช่ ตาแกเป็นผัวยายเหรอ ใช่ไหม
รู้สึกวันนี้เริ่ม เริ่มสายมูเตลูอีกแล้วนี่
เริ่มจะพูดเพราะ มูเตลูพูดไปเรื่อยเปื่อย
พูดไปเรื่อยเปื่อยแล้วสายมูเตลู
เห็นไหมเป็นรองทรงแล้วเห็นไหม
เป็นรองทรงแล้วอันนี้เห็นแววแล้ว
ทีนี้เราจะทำให้มันเป็นรองทรงสวยนะถอดฟันเบอร์2ออก
ปรับเบอร์สองออก
ปรับฟันลง 3 กิ๊ก
ปรับลงอีก
แล้วก็ลากขึ้น
โอเค ขูดขูดขูดูขูดขูดเอออาจารย์ขูดได้ผลนั่นน่ะ
ข ดให้มันนวลนวล ให้มันนวลนวล
ผมว่าได้ผลอยู่นะ
ครับก็มันดีกว่าใช้หวีนะหวีก็กำไว้เนี่ย
เออ จำวิธีขูดอย่างนี้เนาะอาจารย์กลับไปจะไปขูดอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
ขูดมะพร้าว
กลับว่าขูดใช่
ขูดมะพร้าวนี่
เอ
ตรงข้างหูก็ทำอย่างนี้
อนี่ เอออย่างนี้อย่างนี้ขูดขูดอย่างเดียวเลยนะ
ขูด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 แต่ต้องปรับฟันลงนะ
ต้องปรับปันลงให้สุดเลยไหมแล้วก็ขูด
ทีนี้ ไอ้ส่วนที่เหลือนี่ก็ ปรับฟันขึ้นแล้วก็เอาหวีใส่กระเป๋า
เอาหวีใส่กระเป๋าเอาหวีใส่กระเป๋า
แล้วก็เก็บขอบ
เก็บขอบใช้หวีเก็บขอบ อันนี้ตั้งพิมพ์เขียวไว้แล้วใช่ไหม
ตั้งพิมพ์เขียวไว้แล้ว
ทีนี้ก็มาแต่ง
เราได้ guideline มันแล้วล่ะ
เอาวิธีแต่งเอาตัดซองงัดขึ้น
เอา ลองงัดขึ้น เอาหวีนี่เฉียงมา45งัดฟันหวีขึ้นแล้วก็เฉียงอย่างนี้
เนี่ยตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าจะเรียบจะสวยจะอะไรก็ตรงนี้แหละเนี่ย ทีแรก guideline มายังไม่สวยหรอกพอตอนนี้ก็จะเริ่มสวยเพราะว่ามีการ
ทีนี้พออยากให้มันสวยมากแล้วก็เปลี่ยนตัว
งัด เปลี่ยนตัวมา
หมายความว่าอย่างนี้ตัวทำขอบ
ตัวทำขอบ
แล้วก็ดิ่งหางคิ้ว
โอเค ครับ ตัวทำขอบได้ถามก็ยังว่าขอบแบบไหน
คือถ้าเราไม่ทำมันจะไม่เข้าฉาก
ไม่เข้าใจ
หาฉากให้เขาให้ได้ นั่น ฉากอันนี้คือเป็นเทคนิคของการทำเขียนแบบเขียนศิลปะ
การวาดรูปวาดอะไรนะการตัดผมนี่คือการวาดรูปเนาะอาจารย์
การวาดรูปต้องมีฉาก ครับนี่ฉากมัน
อาจารย์เป็นช่างวาดรูปจบมาจากแขนงไหนนี่
แขนงศิลปะ
ศิลปะหรือเปล่า
ศิลปะนี่เป็นปั้นดินเหนียว
ปั้นดินเหนียวศิลปะอันนี้ศิลปะ
ถ้าศิลปะนี่เขียนรูปใส่ฝา ถ้าเอามาใช้กับตัดผมเขาก็เรียกว่าศิลปินศิลปะอันเดียวกัน
ครับ ศิลปินจะดูหมิ่นศิลปะนะอาจารย์มันจะเป็นอย่างนั้นกองขยะดูให้ดีก็มีศิลป์เนี่ยทุกอย่างมันเป็นศิลปะศิลปินทั้งนั้นแหละแม้แต่ตัวอาจารย์อ้อนกับสายมูเตลูก็จะเป็นศิลปินศิลปะเนาะอาจารย์
ศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะ มันดูให้ดีต้องมีศิลป์ ครับนะ นี่ ครับครับผม
ไม่งั้นไม่สามารถทำงานตรงนี้ได้
ครับพวกนี้มีพระพิฆเนศเป็น
ครับ
ครูบาอาจารย์
ครับ ดีครับ
พิฆเนศ
ดีครับ
เป็นครูบาอาจารย์คือ
เนี่ย
พระพิฆเนศมันจะคิดได้ทุกรูปแบบ
ครับเจ้าแห่งความรู้อันนี้
แต่เหตุผ
ศาสตร์เจ้าแห่งศาสตร์แห่งความรู้
ลทำไมถึงเอาพระพิฆเนศมาเป็นครูบา
ครับ
พระพิฆเนศไม่มีปาก
ครับ
มีมือ8 มือ มีแรงมีกำลังทำงานได้
ท่านไม่พูด
ไม่พูด
ท่านทำอย่างเดียว
ทำอย่างเดียว
ครับไม่เหมือนผมที่ถามนี่เนาะอาจารย์เนาะ
นั่นคือเป็นเจ้า นั่นไม่ได้ว่าใครหรอก
ไม่ได้ว่า <laughs> โอ้อาจารย์ไม่ได้ว่าแต่มีการเหน็บแนมอยู่หน่อยนึงเนาะ
ทีนี้เราเอาอันนี้ออกมา
เอาอันนี้ออกอันนี้ออกเอาตอนนี้เอาออกแล้วเอานี้ออกแล้วทำไงต่อเวลาเอาออก
เราก็หวีดูข้างบนเขาไม่ให้เอาออก
อ๋อต้องหวีลงมา
มันจะเป็นรองทรงแล้ว
เป็นรองทรงแล้วอาจารย์โอเคเลยอันนี้
ครับมันเป็นรองทรงแล้ว แล้วมันก็สวยด้วย
ครับ ครับ
ไม่ต้องเอาออกทีนี้เรามาดูอีกข้างที่ยังมีตัด
ดูอีกข้างใช่ไหม
มันดูไม่ได้
เนี่ยดูอีกข้างดูอีกข้าง
เห็นไหม
ดูอีกข้าง
เราก็เหมือนเดิม
มา
เหมือนเดิมไอ้ตัวนี้เทคนิค
เดิมเอามาใส่ตรงนี้เลยนะเอาคาดแบบนี้เลย
คือถ้าเราเอากิ๊บแบ่งมันก็ประมาณ10 กว่าตัวมันช้าเสียเวลา
มันไม่เป็นไรแล้วแต่ความถนัดของใคร
ครับผม
ของเขาของใครเราไม่ว่าใครว่า
ก็ผมมันไม่เสียเวลาน่ะผมทำแบบให้ดูชัดๆเนี่ย
อ่า อ่า
ใครไม่เลียนแบบผมก็ช่างแม่งด่ามันเลย
<laughs> ใครจะทำแบบไหนก็เรื่องของเขาอาจารย์
มันเรื่องของเขา
อันนี้มันสายมู
สายมู
สายมูเตลู
มูเตลู
เออ
ทีด้วย
อ่าอ่า
ทำดาเล่นดาก็ไม่ถึงหรอก
อ่าใช่
นี่
อืม ต้องเอียงอย่างนี้เลยเราบอกเขาด้วยสิอย่างนี้ต้องบิดอย่างนี้เนาะ
นี่เอียงซ้าย แต่จะไถไปข้างหลังก็ได้มันไม่เป็นไรมันไม่เข้า
อ๋อมันไม่เข้า
เราก็เอียงสินี่
อ๋อเอียงอย่างนั้นเลยนะใช้วิธีเอียงงั้นอ๋อใช้วิธี
มันจะเข้า แล้วถ้าเราไม่พอใจก็แบ่งให้มันได้ฉากอย่างนี้นี่
อืมเริ่มสายมูแล้ว
แบ่งให้มันได้ฉาก
แบ่งให้ได้ฉาก
หนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนอยู่หลังใบหูนี่ เดินมาข้างหน้าอย่างนี้
อืม เอาอย่างนั้นเลยอ่ะ
เอาก็นี่ดูทำให้ดูแล้วก็แตะต่อหูไว้นิดนึง
โอ้โหอาจารย์ เสียวเสียวไส้
หนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนนี่ ขยัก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 
โอ้อย่างนั้นเลยนะเอาอย่างนั้นเลยนะ
นั่นมันก็ไม่ขาดหมดหรอก
ไม่ขาดหมดเลยใช่ไหมเพราะว่าเรากะฟันเอาไว้แล้วใช่ไหมเราเผื่อฟัน
อย่างนี้ มันมีเบอร์บล็อกของมันแล้วเนี่ย
เบอร์บล็อกเขาจะสกัดเอาไว้อยู่แล้วเนาะ
เขาทำงานของเขาอยู่
อื
ไอตัวบล็อกเนี่ย
ม ครับ
ถ้าเราตูดไถมันก็ไม่เข้า
ครับ อาจารย์นี่รู้เลยนะว่าบล็อกอันนี้จะกินเท่าไหร่กินเท่าไหร่
ถ้าเป็นช่างที่ดีต้องรู้ต้องรู้
ช่างที่ดี ไม่ใช่ช่างที่เลวก็จะรู้
รู้
แต่
ทีนี้ก็ถอดฟันออก
ครับ
ปรับฟันลงต่ำสุด
ครับ
แล้วก็ลาก
จะมีไหมการตัดผมด้วยการดูตำราอะไรเงี้ยอาจารย์
มีต้อง
ไม่มีการคาดคะเนมันเป็นการคาดคะเนชนิดหนึ่งนะ
มันต้องมี พวกที่ดูแบบในหนังสือน่ะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
เขาทำมาแล้ว
ไม่ว่าใครนะไม่ว่าใครนะ
พวกเขาไม่เกี่ยวกับเรานะ ไอ้คำว่าว่าคนอื่นก็ไอ้เย็ดแม่หมามันก็ไม่ผิดนะเพราะมนุษย์ไม่ได้มาฟังกับเราเนาะ มนุษย์ไม่ฟังนะว่ามนุษย์อะฮะ เอาไม่ได้โหดนะแต่ว่าทารุณกรรม
อาจารย์ทำไมอาจารย์กินอะไรผิดมาเปล่าถามจริงอ่ะ
ฮะ ไม่ได้เอาถ้าไม่เอาอย่างนี้ไม่มันไม่มัน
ผิดไหมเนี่ยอาจารย์ผมจะโดนตืบไหมเนี่ยอาจารย์วันนี้
ไม่มันไม่มันไม่มัน โดนไม่เป็นไรอย่างดีก็แค่ว่าอาจารย์บ้า ก็เท่านั้นเอง
<laughs> ผมจะโดนตืบไหมเนี่ย
ไม่
ไม่เป็นไรเนาะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเนาะยังไงค่อยสบายใจหน่อยเพราะตอนนี้มัน9 นาทีแล้ว
นี่เห็นไหมเป็นรองทรงไหม เป็นรองแล้วเนาะ
9 นาทีแล้วนะอาจารย์
ทีนี้ก็เอานี่ใส่กระเป๋า
อันนี้ใส่กระเป๋า
แล้วก็เอาหวีมา
หวีมาหวีมา
ตัดอย่างนี้
อืม
ตัดอย่างนี้มายืนใกล้ๆนี่มันบัง
อ่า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 
ทำอย่างนั้นมันไม่เห็นหรอก
ครับ
นี่เอาหวีทำอย่างนี้
ตัดไปเงี้ยเอาหวีตัก
เอาทั้งหาง
หวีตัก
ตักแล้วก็ทำอย่างนี้
เออนี่ชัดเจนเลยอาจารย์อย่างนี้ชัดเจนเลย
นี่ นี่ทำอย่างนี้
แล้วอาจารย์จะรู้ได้ไงมันเท่าฝั่งโน้นหรืออะไรอาจารย์เดาออกไหมมันเป็นการดูตำราไหมดูหมอไหม
เข้าเลย ไม่ดูเพราะว่า
คาดคะเนกะการเอาเนาะให้มองดู
มันก็หวีถืออยู่เนี่ยมันก็จะห่างจากนี้มานี่4 เซน5
ใกล้เคียง อ๋อมันเท่ากันอยู่แล้วอ่ะว่ากันง่ายๆ
เซนแล้วแต่เรา ไอ้ตัวห วีมันครึ่งหนึ่งนี่มัน3 นิ้ว
ครับ ครับ คืออันนี้ผมถึงถามอาจารย์นะไม่ใช่สายมูเตลูนะเงี้ย
นะก็บอก
<laughs> อาจารย์นอนเหมือนมูเตลูเลยนะวันนี้
ทีนี้เราก็เอาไอ้ตัวกันขอบมา
ครับครับ
ดูนะ
อันนี้เป็นรองทรงกลางมูเตลูได้ไหมเนี่ย
นี่ ตั้งชื่ออย่างนั้นก็ได้แล้วแต่จะทำเอา
เออเอา
ไอ้อย่างที่อาจารย์บอกไม่เอาจะไปเอาสายสลิม
มันเป็นการคาดคะเนไงอาจารย์
คือสายสลิมนี่มันจะสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อว่า
ไม่เป็นการอย่าไปยุ่งเรื่องการเมืองการเมืองอะไรไม่
เอาเรื่อง ก็สลิมตัดผมไงก็ผมอยากเป็นสลิมอ่ะผมจะพูดมั่วๆไปเนี่ยคือทรงตัดผมเนี่ย
อันนี้คือใช้ตัวตัดผมผมไม่อยากคุยกับอาจารย์แล้วเป็นไปเรื่อยเปื่อยไปเลยเนี่ย
ก็เราจะ
ถ้าสายมูผมรับได้อยู่นะ
ไอ้โมก็ขี้โม้เลย ผมก็รู้เลยคุณจะโม้ไปถึงไหนคุณโม้ไปดิ ก็ผมไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้
ผมเป็นสมรักคำสิงอ่ะ
นั่น เราพวกกัน
พวกกันเพื่อนกัน
ไม่เป็นไรไม่ว่ากันเนาะ
เราก็เชียร์ให้เขาดังๆบ้าง
ได้เราเชียร์ให้เขาดัง
ครับ
ได้
นี่พอได้ฉากปุ๊บนะดูนะ
ผมถึงถามว่าการคาดคะเนไงก็เหมือนการดูตำราดูหมออะไรเงี้ยมันก็เป็นสายมู
คาดคะเน กับเพราะฉะนั้นน่ะมันตัวเดียวกัน
ใช่แต่การดูหมอนี่คือการคาดเดาใช่ไหม
เอาสมมติว่าเพราะฉะนั้นน่ะจะเป็นหารหรือจะเป็นลบก็ไม่รู้
ไม่อาจารย์คาดคะเนกับคาดเดาเนี่ยมันจะเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะมันผิดที่ตัวคำพูดแต่ข้อความเรามันจะคล้ายกันไหมล่ะ
มันก็คล้ายเลยผักสะเดายังเป็นผักกินได้เนาะ มันจะไปกระเดากระเดวกระเด้ากระเดวอะไรมันก็ไม่ได้หรอก
มันจะคล้ายกันอีกแหละเนาะ
มันจะคล้ายกัน
มันจะคล้ายกันอีกถ้าคนคิดลามกมันคิดไปเรื่อยเปื่อยไปแล้วเนาะอาจารย์
ใช่ถูกต้อง
ถ้าคนคิดดีก็จะไปในทางดีมันอยู่ที่หัวคิดของแต่ละคน
เราไม่พูด นำร่อง
ครับ
เราพูดให้เขาคิด
ถ้าใครเขาด่าเขาว่าล่ะ
ก็บอกขอบคุณครับ
เอาขอบคุณครับ เป็นสิ่งที่ดีเลยเราจะได้นำไปแก้ไขใช่ไหม
ดูนะทีนี้เราก็ดูว่าสองข้างมันเท่ากัน
เราจะได้แก้ไข เราดูแล้วตอนนี้เราเริ่มดู
สองข้างมันเท่า สองข้างมันเท่ากันแล้ว
นายแบบจะเกิดความรำคาญไหมล่ะอาจารย์จะมีวิธีการไหมเห็นไหมเนี่ยเขาเริ่มยิ้มยิ้มมุมปากแล้วนะอาจารย์
ไม่ เขาไม่รำคาญหรอก ไอ้ที่ยิ้มเนี่ยเขาด่าแม่เราในใจ
อาจารย์
ที่ยิ้มเนี่ยเขาด่าแม่เราในใจนี่เราดูนะครับ
คือเลยกลายเป็นอย่างนี้เลยนะ
ทีนี้ด้านหน้าจะเอาเสมอคิ้วต่ำคิ้วบนคิ้ว
ทีนี้ ถ้าอย่างนี้มันจะเป็นคล้ายๆทูบ็อกไหม
มันก็เหมือนกันแต่ว่าเปิดข้างหลังในมันดึก นี่เอาใต้คิ้วหรือบนคิ้ว เสมอคิ้ว
ก็มี
เสมอคิ้วโอเค
ตัดล่างแล้วก็ตัดบนอีกชั้นหนึ่งเขาเรียกทูบ็อก
เป็นเรียกตามวิชาการไม่สู้อาจารย์อ้อนหรอก
ไม่เราไม่ว่าใครเขาเราจะสร้างแต่สิ่งใหม่ๆขึ้น
เอ้า ไอ้ทูบ็อก ด่ามันก็ยังไม่เครียดเลยไอ้ทูบ็อก
อาจารย์
หน้าเอาใต้คิ้วนิดนึงเรารู้แล้ว
ให้มันปัดเป๋เลยเอาถ้า
ให้มันปัดทาง
เอาเป๋ให้เขาเป๋ให้เขากดยังไงกดยังไงเวลากดบอกเขาด้วย
เอ๋มันเรื่อง คือใต้คิ้วหางตา
ไตคิ้วหางตาไตคิ้วหางตา
ใต้คิ้วหางตากึ่งกลางจมูก ถ้าเอาอย่างนี้มันจะสูงเนี่ย
มันจะสูงเลยสูงเลย
เพราะฉะนั้นเอาใต้คิ้วหางตา
ครับ
ใต้คิ้วหางตา
ครับ
มันจะพอดี
เขาเริ่มเลแล้วนั่นน่ะเล
อะไรที่เขาสั่งมาเขาก็สั่งอย่างนี้เราจะไปเอาสูงอย่างนี้เขาไม่ชอบ
เขาไม่ชอบใช่ไหม
ไอ้หวีเป๋เนี่ยมันหวีเองเราไม่ต้องหวีให้มัน เออ
อาจารย์นนท์
เราต้องเอาตามใจเขา
ตามใจไม่ใช่ตามใจเรานะตามใจช่างอะไรเงี้ยส่งตามใจช่าง
ตามใจแขก ตามใจแขก
แขกก็อยู่นู่นที่อยู่ประเทศนู่นนะอินเดีย
อิรักอิหร่านอิรักอิหร่าน
ใช่
เราไม่ว่าประเทศอื่น
<laughs>
อันนี้เอาสูงกว่าคิ้วไม่เอาสูงกว่าหู
เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย
เสมอหู
เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยแม้แต่ประเทศพม่าเราก็ไม่ยุ่ง
ด้านข้างนี่เอาเสมอหู
เอาเสมอหูเสมอหู
เสมอหูก็ทำอย่างนี้สักลงมา
อืม
วัดหางคิ้วตัดปลายผม
โอเคมันเป็นสูตรสำเร็จเลยใช่ไหมอันนี้
มันเป็นสูตรสำเร็จเลยทีนี้ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน
อืม ฝั่งนู้นยังไงฝั่งนี้ก็อย่างนั้น
เขาบอกว่า เอาหางตาอันนี้เอาเหนือหู
อืม อืม
แล้วก็วัดดูอย่างนี้
อ่าเราก็ว่า
เอาหวีมาจิกกับแก้ม แล้วก็ตัด
จิกอย่างนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
แต่อย่าดึงแรงเบาๆ
ให้มัน
แล้วมันจะเท่ากันเอง
ไอตัวไหนเกินมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ตัวไหนที่มันเกินมาเราก็เอาออกไปปลายมัน
อื
ทีนี้เอาแค่ริมหูเองก็ขนาดนี้คือ
ม อืม
ถ้าเราใช้กรรไกรตัดมันช้ามันเสียเวลาทีนี้ด้านหางก็เป็น
แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนอาจารย์
อันนี้ลากไซนี่ สมมติว่าอันนี้เขาพอดีแล้วก้มนิดนึง
ลากใจ ครับลากใจ
เราก็ตีขอบให้เขานิดเดียว
เอาตีขอบตีขอบอืม ถ้าลากไซนี้จะไปเอาที่สระเก่าได้ไหมสระโบสถ์จะอะไรได้ไหม
ได้เพราะว่าต้นไทรมันเยอะ
ใช่ แล้วก็จะเอาลากไซไงอาจารย์อ้อน
จะเอามา ครับ คือคำพูดเนี่ยมันเดิม
แต่ร้านอาจารย์อ้อนนี่ผมว่า
รากไทรมันก็คือทรงเดิมเราไม่ได้ไปตัดของเขา
น่าจะลากไซ ใช่ใช่ใช่
เขาจะเลี้ยงเอาไว้ของเขา
ครับเขาจะเลี้ยงไว้
ที่เขาพูดว่ารากไทรก็ให้มันใกล้เคียงสักนิด
เลี้ยงมันเลี้ยงเด็กหรือเปล่าอาจารย์
ก็ใช่
เลี้ยงมันเลี้ยงเด็กเลยนะอาจารย์
เขาเลี้ยงผมไง
เนี่ยผมพูดจริงๆว่าอาจารย์เริ่มยั่วแล้วนะเนี่ย
เขาเลี้ยงผมเขาเอาค่าจ้างมาให้ผม
เริ่มยั่วแล้วเนี่ย ผมพูดอาจารย์ก็ยั่วนะนี่
เอายั่วเลยเห็นไหมครับดูครับ
ยั่วเออยั่วนี่อาจารย์ยั่ว
นี่มันเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วใช่ไหมเอาอาจารย์
เหลือแต่กันนะครับเนี่ย ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบคล้ายๆเหมือนทรงกัปปะทรงกับทรงกัปปะทรงอะไร